ในปีพุทธศักราช 2523 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่หมู่บ้านนางอย โพนปลาโหล ทอดพระเนตรความเป็นอยู่ที่แร้นแค้นของราษฎร จึงมีพระราชดำริให้ปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของราษฎรในเขตพื้นที่และอำเภอใกล้เคียง โดยส่งเสริมความรู้ พัฒนาคุณภาพชีวิต และรับสั่งให้สร้างโรงงานหลวงที่ 3 ในปีพุทธศักราช 2529 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้มีพระราชดำริให้ใช้โรงงานหลวงเป็นแหล่งให้การศึกษาด้านเทคนิคแก่นักเรียนในพื้นที่ เพื่อให้สามารถรับผิดชอบโรงงานหลวงได้เพิ่มขึ้น จนได้มีการจัดตั้งบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด มาดูแลโรงงานหลวงขึ้น ในปีพุทธศักราช 2551 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ในฐานะสถาบันการอุดมศึกษาของไทย จึงร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ได้เข้าไปแก้ปัญหาและทำงานร่วมกับชุมชน โดยเริ่มให้การสนับสนุนให้ชุมชนเริ่มเรียนรู้ เรื่องวิสาหกิจชุมชน เพื่อพัฒนาศักยภาพการรวมกลุ่ม ให้ชุมชนสามารถรักษาสภาพความเป็นอยู่ และการพัฒนาต่อไปได้ด้วยกลุ่มของชาวบ้านเอง ทั้งนี้แนวคิดหลักของวิสาหกิจชุมชน มุ่งที่จะพัฒนาความสามารถในการจัดการทุนชุมชนได้อย่างเหมาะสม เพื่อการพึ่งพาตนเองตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ในปีพุทธศักราช 2552 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จเยี่ยมโรงงานหลวงที่ 3 ซึ่งอาคารโรงงานและสภาพเครื่องจักร อุปกรณ์การผลิตล้าสมัย เสื่อมสภาพ ไม่คุ้มที่จะซ่อมบำรุง จึงทรงมีพระราชดำริให้ฟื้นฟูและพัฒนาโรงงาน เพื่อให้ชาวบ้านมีงานทำ ตลอดจนให้ข้อเสนอแนะด้านการบริหารจัดการ การผลิต และการตลาด ภายใต้แนวคิด ชุมชนได้รับประโยชน์ ธุรกิจอยู่ได้ ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 ถึงปีพุทธศักราช 2557 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ได้เข้าไปเรียนรู้และแก้ปัญหาร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ดังที่ท่านรองศาสตราจารย์ ดร.ศักรินทร์ ภูมิรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ได้กล่าวไว้ว่า ขณะนี้เรากำลังเดินไปสู่สเต็ปที่ 3 คือพยายามช่วยให้เกิดวิสาหกิจชุมชน แต่ปัญหาเราขาดผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง พอที่จะพากลุ่มก้าวไปสู่การพัฒนาตัวเองต่อไปได้ การที่จะทำให้ชุมชนก้าวสู่วิสาหกิจชุมชนได้นั้นไม่มีสูตรสำเร็จ ต้องเริ่มจากการทำงานแบบเคียงบ่าเคียงไหล่ เป็นเพื่อนกับชุมชน และสิ่งที่จะให้ชาวบ้านได้คือ เครื่องมือวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ความรู้ และโอกาส วิสาหกิจชุมชนนั้นต้องเข้าใจระบบตลาด เข้าใจวิธีการพัฒนา หรือสามารถทำงานร่วมกับโรงงานใหญ่ได้อย่างรู้เท่าทัน แต่สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับสังคมไทย คือความสำนึกรักบ้านเกิด เราจึงพยายามพัฒนาเยาวชนรุ่นใหม่ ให้เป็นผู้นำ และอยากพัฒนาชุมชนตัวเองให้ดีขึ้น แต่สิ่งที่แสดงชัดเจนว่าที่ผ่านมาเราทำสำเร็จคือ ชาวบ้านไม่ทิ้งถิ่นเข้ามาขายแรงงานในเมือง ชาวบ้านมีความรู้ มีอาชีพ มีรายได้ และสิ่งที่ตามมาคือคุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอน
โทใจของเจ้าลืมบ่าวสกลแล้วบ่คนดีโทรหาทุกทีคือมิดซอยมอย หนุ่มนาอีสานคนบ้านเต่างอยทุกมือยังคอยให้น้องคืนมา หรือคนกรุงเทพเขาย่องว่าสวยเจ้าก็ทำเขินลงค่าน้ำเงินแล้วบ่น้องลา โดนเติบแล้วใด น้องไม่โทรมาอยากหูจริงนาว่าอยู่จังใด บุญเขาพรรษาวัดธรรมผาแดนเคยได้พาแฟนขอพรพระให้ คุ้มครองน้องลาอย่าห่างตาไกล